สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานเปิดตัวของ Canon นะครับ R8 กับ R50 นะครับ ก่อนที่จะมาถึงนี่นะ พี่ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรมาเลย แล้วก็สิ่งที่เราเคยประทับใจในตัว R6 Mark II นะ เมื่อกี้ได้ยินคอนเซปต์คือ มันอยู่ระหว่าง RP กับ R6 Mark II อะมารวมกันเป็น R50 กับ R8 ซึ่งไอตัว R50 เนี่ยก็เป็นตัวเล็กที่พี่ว่าเป็นอะไรที่จัดเต็มมากเลยอะน่าใช้นะสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ย beginner นี่พี่รู้สึกว่าแบบดีอะอันนี้คือ R50 หนักไม่ถึง 4 ขีดอะใช่ปะ
เบามาก
370กว่ากรัม
ไม่ถึง4ขีด 379 ครับ
ไม่ถึง 4 ขีด
จับถนัดมือไหม
เปิดด้วยขนาดมันนี่ จริงๆ พี่ว่าไอ้ตัวถ้ามันมีตัว
กิฟ
grip
อ๋อ
มันจะเป็นอะไรที่แบบที่ดีอ่ะแต่ถ้าโดยมือเนี่ย
สาย vlogger
คือด้วยความเป็นผู้ชายเนาะมันก็มือใหญ่แล้วก็พี่ว่ามันเหลือพื้นที่อ่ะ
ใช่ ลองปรับไปแนวตั้ง สายเซลฟี่ดูเป็นไงบ้าง
ชึบ แต่มันก็มีหลายอย่างที่นี่ขึ้นนะครับ อย่างกรอบเห็นนะให้ดูกรอบ นี่ มันมีกรอบ record ขึ้นมา
อ๋อ record แล้ว
คือในความรู้สึกพี่คือพี่รู้สึก
ดูมิติไซส์
อย่างหัวแม่มือกับนิ้วอย่างเงี้ย ใช้แค่3 นิ้วพออย่างเงี้ย
ใช่
มันก็อยู่นะ มันก็โอเคอ่ะ
กับเซลฟี่หน่อยเซลฟี่แนวตั้งด้วยครับ ดีไหม ถ้า
ก็ดีอยู่นะ
ตอนนี้ด้วยน้ำหนักตัวที่มันไม่ค่อยหนักมาก
มันเบาอ่ะ มันเบามาก
ก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาทำให้สำหรับ consumer ที่จะเปลี่ยนจากกล้องโทรศัพท์มือถือ ให้มาใช้ที่เป็นโปรขึ้นก็คือเป็นตัวนี้
ฟังก์ชันพวก touch screen ทั้งหลายเนาะ
ถือว่าเร็ว
การเลือกโหมดโน่นนี้นั่นนี่คือมันเป็นแบบ มันเหมือนสมาร์ทโฟนอ่ะ เหมือนโทรศัพท์ เดี๋ยวเราไปดูตัวรุ่นพี่ R8
รุ่นพี่
ต่อไปเป็นไงบ้างวันนี้ เปิดตัว 2 ตัวพร้อมกัน
R50 กับ R8 ดีครับผมชอบทั้งคู่เลย อยากจะมีไว้ทั้งคู่เหมือนกัน คือมีไว้เอาทำคอนเทนต์แล้วก็ไว้แนะนำ
อืมฮะ
เพราะว่ามือใหม่ที่เริ่มถ่าย vlog ถ่ายคอนเทนต์เงี้ยมันจะมีอยู่2เลเวลก็คือเลเวลงบเริ่มต้นกับพอจะดันงบไปได้ 60,000 ผมตีซะว่างบ 60,000 กับงบ 30,000 เนี่ยเป็น2งบเริ่มต้นสำหรับคนทำคอนเทนต์เอาไปเดิน
ครับ
vlog กับไปเที่ยวถ่ายกิน
อืม อืมอืม
เพราะว่ามันจะต้องมี body กับเลนส์ ultra wide ซึ่ง 2 ตัวเนี้ย
อืม
R8 มันได้ระบบของเลนส์ ultra wide มาครบละเพราะว่ามีเลนส์อะไรหมดแล้ว body มันเล็กเบามันน่าแนะนำ
ครับ อืมอืม อืม
แล้วรวม 2 ตัวนี้มันก็ประมาณเกือบเกือบ60,000 นิดๆอะไรเงี้ยมันเป็นตัวเลือกที่ดี
อืมอืมอืม ครับ
R50 ก็ชอบที่มันเล็กดี
อืมอืมทั้งคู่มันถูก
ครับ
refer ถึง R6 Mark II ด้วย
นี่ไงเอาผมมาดู
เออ
ที่ผมชอบจริงๆ ถ้าเป็นงานผมงานบอกนะ
อืมอืมอืม
auto focus ที่มันฉลาดขึ้น ผมไม่ได้ว้าวเลยเพราะว่า
อืมอืม
บอกอะถ่ายแต่หน้าเรากับอาหารอยู่วนอยู่แค่เนี้ย
อืมอืมอืม
ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ
ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ อ่าอ่า
แต่ที่ชอบก็คือ auto focus ที่มันเป็นโหมดใหม่ที่มัน detect ค้างไว้
อืมครับ
คือค้างไว้ปุ๊บออกนอกเฟรมมันยังไม่ไปโฟกัส background มันยังค้างอยู่แบบนั้นทำให้มันไม่วืดวาดมัน
อ่าอ่าอ่า
detect แต่หน้าเรา
ครับ
แต่ข้างหลังต้องไม่มีคนนะ
อืมอืม
แล้วก็ไอการถ่ายยาวแล้วก็ 4K 60 ไม่ crop ที่มันสืบทอดมาเนี่ยแหละอันนี้ที่ชอบ
อืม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 คำจำกัดความของ R8 คือเป็น R6 Mark II กับ
ออกมา
RP มารวมกันแล้วมาเป็น R8 ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างอ่ะที่มีใน R6 Mark II อ่ะมาอยู่ใน R8 อ่ะ
ดูการจับถือจับแล้วก็
เฮ้ยพอดีนะ
โอเคนะผมว่าโอเคเลย
เออนิ้วไม่หลุด
แล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่นิ้วไม่หลุดดูวัน
grip
นึก
ก็สูง
one hand operate ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งก็คือเขาแยกปุ่มออกมาแล้ว
อ่า อ๋อ
ซึ่งปกติแล้วในตระกูล
อืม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 
R6 Mark 1เนี่ยจะอยู่แถวๆตรงนี้อยู่ฝั่งนี้หมดเลย
มันอยู่ฝั่งนี้
ซึ่งมันจะเลื่อนโดน มันจะเลื่อนตรงนี้มันจะเลื่อนลำบากแต่นี้คือตัดปัญหา
อืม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 
ข้อดีของมันคือได้ทำการ one hand operate เรียบร้อยแล้วนี่ซึ่งว่า
อืม คือสวิตช์ภาพนิ่งกับวิดีโอมันอยู่ฝั่งนี้
ใช่ใช่มันก็จะเร็วทำงานก็จะค่อนข้างเร็วเลย
อ่า ความรู้สึกสบายอ่ะเข้ามือแต่น้ำหนัก R6 Mark II เหมือนที่พี่บอกคราวที่แล้วพอๆกับ 80D พอๆกับ DSLR
ครับ
แต่อันเนี้ยมันเล็กลงมานิดนึงแล้วก็ชอบ grip มันเนี้ย ถ้าใครจะอัพจาก RP มาไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวทางเลือกที่พี่ว่า
น่าสนใจ
เออเออน่าสนใจน่าสนใจ
สำหรับคนที่ยังไม่อยากซื้อ R6
อืม
ผมก็ว่าก็มีตรงกลางมาปิดช่องว่างระหว่างตรงกลางระหว่าง
ใช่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 พูดถึงสองตัววันนี้หน่อยที่เพิ่งเปิดตัว
ครับ ก็ R8 กับ R50 ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ R8 นี่เรียกได้ว่าเป็นตัวเหมือนอัปเกรดจาก
อืม
RP เลยใช่ไหม ผมว่าชอบเรื่องโฟกัสอะไรต่างๆที่
ครับ
Canon เขาพัฒนาตรงนี้ออกมาได้
อืมอืมอืม
ดีขึ้นกว่าเดิมมากเลยฮะแล้วก็ตัว
อืมฮึ
R50 ก็เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นถ่ายอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ อืมอืมอืม
โอเคเลยครับ
ครับเจได้ไปลองทั้งสองตัวปะหรือว่าได้ตัวไหนไป
ได้ลองตอนนี้ได้ลองทั้งสองตัวแล้ว <laughs> ตอนแรกลองแต่ R8 อย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ก็โอเคเลยฮะ
ชอบ
สองตัวชอบชอบทั้งคู่ชอบทั้งคู่ชอบทั้งคู่เลยครับ
แล้วแอบพูดถึง R6 Mark II นิดนึงเพราะเมื่อกี้เรามี
ครับ
refer ว่าใช่ปะจาก R6 Mark II อะไรที่เจรู้สึกว่าจาก
ใช่ ใช่
R6 Mark II เนี่ยพอมาเป็น R8 เนี่ย หนึ่งละราคาใช่ปะ
อ่า ราคาใช่ราคาที่อาจจะราคา
อืม
R8 ที่ถูกกว่า
อืม
แล้วก็เรื่องของมันมีเรื่องของ
ฟังก์ชันไหนที่ประทับใจรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ฟังก์ชัน
ว้าวมาก มาอยู่ใน
มันต้องบอกว่าว้าวจาก RP ขึ้นมาเออเพราะว่ามันเหมือนมันคือ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
R6 Mark 2ที่ย่อส่วนลงมา
อ่าอ่าอ่า
อีกทีเป็น R8 ใช่ไหมฮะแล้วก็อัปเกรดอะไรต่างๆมากกว่า
อืมอืมครับ
RP ก็
อืม
โอเคเลยฮะสำหรับราคาประมาณนี้
อืม ครับ
มาส่วน R50 ก็ เหมาะสำหรับเริ่มต้นที่แบบตัวกันเล็กๆพกง่ายๆถ่ายหน้ากล้องถ่ายเป็นกล้องแบบบนโต๊ะอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันเออก็เห็นอยู่ว่าอะไรนะ
อืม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  ครับครับอืม
demo close up demo
อ่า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  Plus Demo
<laughs> ใช่ใช่ที่แบบว่าเออโอเคเลย
ไอฟังก์ชันที่เป็น Close Up Demo อ่ะ
เรา test แล้วตรงนั้นนะครับอืม
จะบอกว่า ถ้า record ลงการ์ดได้ได้เฉพาะ R50 R8 ไม่ได้ R6 Mark II ก็ไม่ได้ครับ
เหรอ
ได้แค่ live stream ถ้า record ลงการ์ดต้อง
อืม
R50
ครับ อืม
เสียใจไม่ซื้อแล้วตอนนี้ว่าจะจอง
<laughs> ไม่เจอกันนาน
ใช่ตั้งแต่โควิดพี่
พูดถึงนี่ก่อนพี่เห็นแวบๆฟูจิ
ฟูจิเหรอ มีคนพูดถึงฟูจิเลยวันนี้
ใช่เออเออ
ฟูจิจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ inspire มาจากโฮคุไซคือคนที่เขาวาดภาพฟูจิ35
อืมอืมอืม
รูป แต่พอเราเป็นรูปถ่ายเรารู้สึกว่า
อ๋อ
process มันต้องมากกว่านั้นหน่อยก็เลย
เราต้องมากกว่านั้นใช่ไหม
เอามั่วๆมา100รูปแล้วกัน
อืมอืมอืม
100 รูป100 view of ฟูจิก็คือจะถ่ายพยายามถ่ายรูปของฟูจิให้ครบ100วิวโดยที่มันแบบเป็นรูปที่เราชอบแล้วมันก็ไม่ค่อยซ้ำกันด้วย
อืมอืม อืมอืม ครับเขาถามเบื้องหลังนิดนึงอันนี้ไปที่ครั้งเดียวหรือว่าไปหลายรอบ
ยังไม่ครบพี่
ก็ต้องไปซ้ำอีก
ใช่ ตอนนี้ได้10ใบครับนี่ spoil แล้วนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไปอีก
อืม อืม
ก็พยายามให้มันได้สักประมาณ 7-8 ใบอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไปอย่างนี้ไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ว่ามันจะมีฤดูที่ถ่ายไม่ได้อีก
อืมอืม อืม
ฤดูฝนฤดูที่แบบเมฆบังหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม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 
มันก็จะไม่น่าไปเท่าไหร่
อืม
แปลว่าปีหนึ่งเนี่ยผมก็จะได้ประมาณอาจจะ30 40
โอ้งั้นก็อย่าง
อย่างน้อยก็นะ
วางโครงการคือ
ผมตีคร่าวๆว่า 5 ปี แต่ว่าใครที่ตามอยู่ตอนนี้ก็ค่อยๆใจเย็นๆนะ อาจจะ 2027 28 หน่อยก็ถึงจะครบอะไรเงี้ยแล้วครบแล้วคงมี
อืมอืมอืม อืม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 ครับ
exhibition ให้ทุกคนได้ดู
มีรถบ้านด้วย
ใช่ รถบ้านนี่คือเจ๊งบงมาก เพราะคอนโดผมไม่ให้ชาร์จแบตตัดทิ้งไว้ก่อน
เออพูดถึงทีนี้ตอนเราอยู่งานอยู่งาน
อ๋อเหรองานเหรอ วันนี้มาดู R8 กับ R50
อืม
ก็เป็นกล้องเหมือนเขา aim ไปที่ภาพนิ่งกับวิดีโอนะเป็นแบบ creator เหมือนกัน
ครับ อืมอืมอืม
ที่ชอบก็คือตัวที่ตั้งกล้องไว้อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วผมออกเฟรมไปเงี้ย
อ่า อ๋อเออเออ
แล้วเขายัง keep focus ที่ความเบลอไว้อยู่ แล้วผมกลับมามันก็ยังจะเหมือนเดิมรู้สึกมันทำให้อารมณ์แบบ
อืมอืมอืม
cinematic ดูดีขึ้น
ครับ
คือมันจะไม่แบบวืดวาดวืดวาดเนี่ย
อืม อืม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 
ผมว่าเนี่ย work
โบราณ
แล้ว demo มันชูของ อันนี้ก็ชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราชูของให้กล้องเนี่ย
เออ
กล้องก็จะ โฟกัสของเลย ไม่ต้องมาแบบยุ่งกับหน้าเรา
อืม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 
เพราะแต่ก่อนเวลาทำอย่างนั้นนะต้องมามือปิดหน้าปิดตาแล้วชูของเอาเพราะว่าไม่งั้นมัน
อ๋อเออใช่ใช่ใช่อ่า
IAF ไว้ก่อนไง
อืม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 
มัน priority ที่หน้าเราเนาะ
ครับ
R8 หรอ R8 ก็เป็น full frame ที่เบานะที่แบบหลักๆแล้วที่เห็น แล้วก็ใช้ทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอได้
อืมอืม
ก็น่าสนใจจริงๆฟังก์ชันนี้ที่พูดถึงก็ของ
ครับ
R8 เหมือนกันด้วยเนาะ
อืมอืมใช่มันฟังก์ชันมันคล้ายๆกันอืม
ใช่ใช่ใช่
ฝากถึงแฟนๆก็มาเยือนหน่อย
เอาฝากเอาอย่าลืมกดติดตามนะฮะ แล้วก็เราดูฟูจิอีกหลายปีอยู่
อืมอืมก็อย่าลืมฟูจิ100ใบครับพี่ก็ตามอยู่ก็จะเป็นซีรีส์ที่
ค่อยๆดูกัน น่าจะสนุกโฮคุไซ
หลายปีด้วย
หลายปีหลายปีแค่คิดก็เหนื่อยละ